สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเราในงวดวันที่ 26 ตุลา 68 วันนี้ครับยังเกาะติดอยู่ ที่ประเทศเพื่อนบ้านครับวันนี้ลุงธัชจะพามาเที่ยว ประเทศลาวครับ มาครับผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วเรามาค่อยคุยกันในคลิปเนาะ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ในการนำไปซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชนะมา ผมพาดูสูตรต่อไปนี้ครับ อันนี้จะเป็น ภาพรวมของ2ตัวบนล่างนะจะอยู่ด้วยกันพี่น้องครับ จะอยู่ด้วยกัน ผมใช้4สูตรชนกันหมด ผมจะใช้ระบบ ตัวไหนได้เยอะ ชนกันเยอะที่สุดผมจะให้รูดจะวิ่งตัวนั้น เรามาดูกันครับอย่างสูตรที่1ผมให้ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบวกรหัส2กับ2 2พันบวกหน่วยพันคือ3หน่วยคือ9 9บวก3ได้2บวก2ได้4 4บวก2ได้6แสนบวกพันแสนคือ5พันคือ3 5บวก3เป็น8 8บวก0ก็จะได้8บวก1จะได้9แสนหมื่นสิบบน แสนหมื่นสิบ สิบบน5บวก2เป็น7 7บวก0เป็น7 7บวก0จะได้7บวกอีก1จะได้8สูตรสุดท้ายพี่น้องครับหมื่นพันหน่วย หมื่นพันหน่วย5บวก9ได้4 4บวกอีก1ได้5 2 4 6 8ตัวเลข8ตัว ถ้าว่าเยอะก็เยอะถ้าว่าน้อยก็น้อยเนื่องจากอะไรครับ ผมจะใช้ระบบนี้ อย่างงวดนี้มันชนกันที่4ชนที่8 เลข4สูตรด้วยกัน ชนกันทั้ง4สูตร4สูตรนี้มาชนกับสูตรนี้ได้4และสูตรนี้ ชนที่8 <coughs> อันดับที่1ผมจะให้ วิ่งหรือรูดที่4กับ8เป็นหลักเวลาชนนะครับ ถ้า4นี้2สูตรนี้มี4และสูตรนี้ไม่มี4เราจะชนที่4 7 4 8 4 9ถ้า8สูตรนี้จะมาชนที่ฝั่งนี้ได้8 4 8 5 8 6อยู่ประมาณนี้ นี่คือตัวคู่ที่จะชนลักษณะประมาณนี้นะครับ อย่างได้วิ่งแน่ๆวิ่งรูดเนี่ยคือ4วิ่งรูดที่4และ8ออกอะไรครับออก74กับ80ถูกทั้ง4ทั้ง8มาดูคู่ชุดครับเราจะเข้าที่4ฝั่งนี้ชนกันเรามาชนที่4 7 4 8 4 9ก็จะมาเข้าที่74ส่วนคู่8ออก80ไม่มี0 8ไม่เข้างวดนี้เข้าแต่8คู่ชุดไม่มา เข้าแต่วิ่งกับรูด มาดูงวดต่อไปดีกว่าครับพันบวกหน่วยบนครับ7บวก0ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้1แสนบวกพันครับ3บวก7เป็น0 0บวก0จะได้0 0บวกอีก1ได้1 <coughs> ขออภัยครับ ขยับมาสูตรที่3แสนหมื่นสิบบน แสนหมื่นสิบบน9บวก8เป็น7ได้7บวกอีก1ได้8สูตรสุดท้ายหมื่นพันหน่วยพี่น้องครับหมื่น พันหน่วย3บวก0จะได้3 3บวก0ได้3 3บวกอีก1ได้4มาดูภาพรวมทีนี้ เราจะเห็นอะไรไหมครับ จะเห็นตัวที่ชนงวดนี้ เลข4สูตรชน2สูตรคือ1ครับ เพราะฉะนั้นจะวิ่งบวกรูดที่1ทันทีงวดนี้ได้วิ่งรูดตัวเดียวคือ1 ถ้า1มานะครับ เราจะได้1 7 1 8 1 3 1 4เท่านั้น ส่วนตัวที่เหลือพี่น้องครับ มันจะเหลือ2ฝั่งนี้ เราก็จะชนกันหมด4ฝั่งนี้ชนที่7ที่8ที่0ที่9สรุปมันออกเลยครับมันออก49 4มันจะเข้าที่49ตัวนี้1มาที่18ตัวนี้1ของเราชน17 18 13 14รูด1วิ่ง1 <coughs> เข้า18ตัวนี้ก็จะเข้าที่49 94โอเคครับ ดูต่อครับ พันบวกหน่วยบน4บวก8เป็น12บวก2ได้4 4บวก2ได้6พี่น้องครับสูตรนี้ จะอยู่ที่ล่างเยอะกว่าบนนะครับ จะเน้นไปทางล่างมากกว่า เดี๋ยวทำถึงงวดสุดท้ายแล้วค่อยมาดูไทม์ไลน์การเดินของแต่ละสูตรเนาะ ได้4กับ6แล้วครับสูตรนี้แสนบวกพันครับเป็น6บวก4ได้0บวกอีก1ได้1แสนหมื่นสิบบนครับแสนบวก8บวก1 8บวก6ได้4บวก1ได้5เราได้5บวกอีก1ได้6และสูตรสุดท้ายพี่น้องครับหมื่นพันหน่วย หมื่นพันหน่วย4บวก8ได้2 2บวก8ได้0เราจะได้ที่0และ1มางวดนี้ตัวชนเยอะมาก ชนไหนบ้างครับ ชนที่0ชนที่6ชนที่1ถ้าชนเยอะๆแบบนี้จับหมุนชนกันเลยครับสำหรับเลข4ตัวนี้0 1 6 3ตัวครับขออภัย0 1 6มีเลขยืนอยู่3ตัว ถ้าชนกันหมดเราก็จะได้0 1 0 6 1 6และเลขที่ออกพี่น้องครับ1677เราจะเข้าที่1เข้าที่16นะจะถูกที่16เลยครับ อ่ะมันจะมาแบบนี้ มาดูงวดปัจจุบันก่อนครับทีนี้ ก่อนที่จะจับคู่ชุด พันบวกหลักหน่วยครับ <coughs> 1บวก7ได้8ครับ8บวก2ได้0 0บวก2จะได้ที่2แสนบวกพันครับแสนคือ9พันคือ1 9บวก1ได้0ได้0บวกอีก1ได้1แสนหมื่นสิบบนครับแสนหมื่นสิบบน9บวก8ได้7บวก7ได้4บวก1ได้5 <coughs> ขยับมาสูตรสุดท้ายพี่น้องครับ หมื่นพันหน่วยหมื่นพันหน่วย9บวก7ได้6เราจะได้ที่6บวก1ได้7ชนอะไรครับหาตัวชนก่อนครับพี่น้องครับเราจะได้ตัวชนที่0วิ่งรูดที่0วิ่งรูด0มาผมจะจับ0ชนเลยนะทีนี้0มา <coughs> 0440 0550 0660 0770ถ้า0ไม่มาฝั่งนี้เหลือ21ถ้า2ไม่มานะครับถ้า0ไม่มาฝั่งนี้เหลือ21 12และ16อ่ะมีโอกาสมาแค่นี้ครับ มีโอกาสมาแค่นี้ <coughs> เดี๋ยวนะครับผมดูภาพรวมให้สำหรับเลข 019 เลข3ตัวนี้ต้องมีติด 019 ในนี้ของเราไม่มี 9 สักตัว น่าจะเหลือ 0 และ 1 พี่น้องครับ 0 กับ 1 3 ตัวนี้ 2 ตัวนี้ครับ ยืน 0 กับ 1 ไว้ ยืนที่ 0 กับ 1 ไว้ 0 มา 04 05 06 07 เท่านั้น ถ้า 1 มาก็จะมาชนนี้ก็ได้ครับ 14 15 16 17 ถ้า 1 มาตัวที่เด่นที่สุดผมว่าอยู่ในชุดนี้ครับ 1661 01 ผมไม่มีเหรอเนี่ย เอาผมใส่ 01 เข้าไปตัวหนึ่งพี่น้องครับ ชนตัวมันเองมั่ง 0 ไม่มีเลข 9 แต่เลขเด่นข้างนอกผมจับชนกันจะเด่นที่ 019 นะครับ ในนี้จะมาเฉพาะ 0 กับ 1 ตัวนี้แต่ 1 ไอ้ 0 เนี้ยค่อนข้างที่จะเด่นมากมันชนกันในนี้ ปกติถ้าแบบนี้มันก็จะมาชนอยู่ในชุดนี้แหละ ผมว่ามันน่าจะอยู่ในชุดนี้แหละ 04 05 06 07 ถ้า 1 มาเด่นที่สุดคือ 16 กับ 61 ตัวนี้ วันนี้ผมมี2ชุดนะครับพี่น้องครับ ผมมี2ชุดด้วยกันนะ ต่อจากนี้ผมจะลงอีกชุดหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเลขลาววันนี้ จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่จะลงต่อเนื่องกันครับณขณะนี้ผมได้0กับ1อยู่ในใจแล้วถ้า2สูตรนี้ชนกัน ถ้าตัดกันได้ผมจะเอามาวิ่งชน0กับ1ในคลิปต่อไปฝากไว้ด้วยครับโอเคพี่น้องครับชุดที่1อันนี้ชุด1ผมจะเขียนว่า1กันแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นชุดที่2ที่จะมาชน0กับ1ตัวนี้ โอเคนะครับมาท้ายสุดและสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีนะครับตัวเลขของเราที่ได้2 4 6 8 10 หาง ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับถ้าน้อยๆตัวมันก็หลุด ผมเลยขยับขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็กำลังดีพี่น้องครับ ไม่ถือว่ามากหรือน้อยเกินไปเท่าไหร่ ถ้าจะใช้ระบบสี่หางมันก็จะหลุดอยู่บ่อย ผมเลยปรับขึ้นมาปกติผมจะใช้อยู่4หางเนาะ2 2เป็น4ไปกลับก็จะอยู่8หาง อันนี้ก็จะได้อยู่10หางก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ2หางเท่านั้นแหละโอเคพี่น้องครับท้ายสุดสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันผมลุงธัชขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคน วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวนะครับถ้าผมลืมใส่3ตัวบนให้3ตัวบน ผมจะให้006 206 016 216 และ206 216ไปแล้ว อ่ะ4หางนี้แหละพี่น้องครับวัดใจไปเลย วัดที่4หางนี้แหละ06ก็ตัวนี้แหละ0660นี่นะครับ0660นะ วัดใจ4หางนี้แหละเย็นพรุ่งนี้รู้กันครับ คำตอบ สองทุ่มครึ่งเรามาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับโอเคพี่น้องครับพอแค่นี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกคนวันนี้สวัสดีครับ